โอเค Hi
Hi
<laughs>
เรามาเล่นอะไรสนุกสนุกดีกว่าครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
อยู่บ้านว่างๆนะฮะ
ใช่จ้ะ เดี๋ยวรอให้คนมาดีกว่า
อ่ะ รอรอ โชว์อะไรครับ
เป็นแบบ เป็นโปสเตอร์
เป็นประวัติ
เหรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
<laughs> เป็นประวัติ
เป็นประวัติ
ของน้ำหอมนี้นะฮะ ว่าได้มายังไง
ที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะฮัลโหล
ฮัลโหลพี่มาพี่คีมสวัสดีครับ บ้านหมากพันทิพย์ครับ สวัสดีครับ
ขอแว่นได้ไหม
ไม่ได้จ้ะ พี่ต้องคาดผมไว้
มองไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวหน้ามาพี่จะตกหน้าผากมันเหมือนกัน
โอเค เอาเลยไหม
เอายัง
หนูห้าพันแล้วอ่ะ ก็คือวันนี้เราจะมาแจกน้ำหอมนั่นเอง แต่ว่า
ใช่
คือจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้จริงๆเราจะมีงานเปิดตัว ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยค่ะ
ใช่
แต่ด้วยโควิด
ฮะ
สิบเก้า เนี่ยโรคระบาดเนี่ยก็เลยทำให้เราต้อง
ใช่
เอ่อเลื่อนไปก่อนนะคะ ก็เลยไม่ทันได้
ใช่ เสียใจมากเลยที่ไม่ได้ไปเจอทุกๆคนด้วยตัวเองนะครั่บผม
อันนี้ ใช
เราก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาโดยที่ เราไม่ได้ปรึกษาใครเลย <laughs> อยู่ดีๆเราจะแจกเราก็อยากแจกครับผม
ใช่
นะ
เขาไม่ได้จ้างมานะ
ไม่ได้จ้างนะนี่ไม่ได้จ้างพูดเลย
อันเนี้ย อันเนี้ยคือจะแจกเอง
<laughs> คืออยากอยากมาคุยด้วยอยากมาคุยกับทุกคนอยากแจกอยากแจกจริงๆอยากให้คนได้ลองใช้ไง
เพราะว่า ใช่ แต่ ใช่ เพราะว่าโปรเจกต์เนี้ย
อืม
คือเราทำมานานมากแล้วคุยไว้นานมากเลยเนาะ
นานมากแล้วก็เราได้ test กันหลายรอบมากๆครับ
ใช่
ใครก็อาจอาจจะได้เห็นแล้วเอ่อวันที่เราไป test ที่ ที
เออมีรูปออกมาบ้างแล้ว
่ อ่าใช่แล้วก็แล้วก็เขาก็ลงรูปไปนะนั่นนั่นคือสิ่งที่เราไปไปดมมาไป
ใช่
test มานะครับ
แล้วทำไมถึงต้องเป็น Love Story อะ
ทำไมต้องเป็น Love Story อ่ะ Love ก่อนคุณ
Love Love by Kim
Story by Mark
Love by Kim นี่ก็คือหมายถึงว่า ความรักก็คือโดนโดนรัก
อ่า
by Kim ใช่ไหม
อ่า
ก็คือจริงๆ inspiration ของเราอะที่ที่ได้บอกเขาไว้นะก็คือ
ครับ
พี่หมากก็ชอบกลิ่นที่มันเป็นแบบไม้ไม้ป่าป่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ ไม่ก็ถ้าใครได้ติดตามผมมาระยะหนึ่งก็น่าจะรู้ว่าผมชอบเข้าป่าผมชอบ เขียนเรื่องราวเวลาที่ผมได้ไปมาใช่ไหมครับผมก็เลยใช้คำว่า story ผมเพราะว่าผมชอบเล่าเรื่อง
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่าของผมกลิ่นของผมเนี่ยมันจะจะเป็นกลิ่นแบบ
ใช่
woody woody กลิ่นเปลือกเปลือกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะผสมความอบอุ่นแล้วก็มีความหอมอยู่ในตัวนะฮะ
อืม ค่ะของคิมก็จะเป็น Love เพราะว่ากลิ่นแบบโน้ตหลักๆของเราเนี่ยของของตัวตัวคิมเองจะเป็นกลิ่น peony
อ่า
ก็คือดอกไม้โบตัน ที่เป็นดอกไม้ที่คิมชอบเป็นแบบ
อืม
favorite ดอกไม้เลย
อยากจะบอกจริงๆเป็นมันเป็นอะไรเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เราภูมิใจมากๆเลยนะ เราเลือกแบบพิถีพิถันมากจริงๆอ่ะจนได้กลิ่นที่เราต้องการจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้กลิ่นนั้นจริงๆนะฮะ
ใช่ และที่มันมีเสน่ห์มากกว่านั้นก็คือสามารถฉีดได้เป็นสี่กลิ่น
ไม่
เพราะสามารถที่จะฉีดคอมไบด้วยกันได้ก็คือฉีดผสมด้วยกันได้
ใช่ผสมเอ่อ จะพูดตัวอย่างว่าผสมยังไงนะก็คือเอ้า บอกอันนี้เลยดีกว่า
เออเออเอาเอาขวดใหญ่
คือ อ่ะเอาของบีโชว์ นี่นะฮะเป็นกล่องน้ำหอมนะครับ
อันนี้สามสิบมิลลิลิตร
สามสิบมิลลิลิตร เราจะบอกว่าถ้าคุณซื้ออันหนึ่งอ่ะ คุณจะได้สองกลิ่น
อืม ก็คือถ้าสมมติว่าเป็นกลิ่นของพี่หมาก
อ่าฮะ
เป็นตัว Sorry
ตัวนี้
by หมากเนี่ยก็จะมีตัวนี้แถมมา
เนี่ย ก็จะมีในกล่องก็จะมีอ่ะบี
ก็จะเป็นกลิ่นของคิมแถมไปนะคะ
บีโยมา
เดี๋ยวนะ
เยอะแยะไปหมดเลย อ่ะ
ก็จะเป็นกลิ่นของคิมแถมไปเป็นอันเล็ก
นี่ ถูกต้องเพื่อที่บางวันถ้าคุณเบื่อไม่อยากได้ใช้กลิ่นกลิ่นเดียวคุณสามารถฉีด อีกตัวเนี้ย
ๆอืม
ผสมเข้าไปได้
ก็จะทำให้มีเสน่ห์มากขึ้น
ใช
ก็จะมีความแบบอืมอบอวนอบอุ่นไปด้วยเนาะเพราะว่าจริงๆกลิ่น
่ ใช่มีความสดชื่น
เออ
นะฮะ
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นของคิม ก็จะเป็นขวดใหญ่เหมือนกันเลยแล้วก็จะมีขวดเล็กของพี่หมากแถมมา
อืม เหมือนกัน ถูกต้อง
เก๋มากเลย บอกเลยว่าชอบมาก
น่ารักน่ารักมาก ใช่ภูมิใจมากๆเลย
นี่
ครับ
ไม่รู้ว่าเขาจะขายแบบนี้อีกนานแค่ไหนนะคะแต่ว่า
<laughs> นะก็ลองไปหาดูกันแล้วก็ อันนี้ขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะเอ่อ
แล้วเรามีอีกเรามีขวดใหญ่อีก
ขวดใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะขวดใหญ่หยิบขวดใหญ่
ขวดใหญ่เนี่ยเก๋มากดูนะ
สุดยอดมากน่ารักมากอ่ะ
มันเปิดอย่างนี
เปิดแบบนี้ออก้มาเหมือนสมุดเลย อ้าวของเรา
อ้าว
<laughs> ร่วงร่วง
แล้วก็จะมีคำคมนี้ด้วยเห็นปะ
อ่ะ ใช่ใช่
If you never turn a page you will never know what the next chapter holds
เพราะฉะนั้นคุณต้อง
หมายถึงแปล
เพราะฉะนั้นคุณต้อง turn the page
แล้วคุณจะเห็น
แล้วคุณก็จะจะเห็นสิ่งที่อยู่ตรงนี้นะฮะ อื
หมายถึงว่าถ้าคุณไม่เคยที่จะเปิดอีกหน้าหนึ่งคุณก็จะไม่ค้นพบสักทีว่าหน้านั้นนะมีความหมายยังไง
ม อ่า ไงล่ะไงล่ะ
นี่ก็เหมือนกันเนี่ยเนี่ยชอบมากเลยอ่ะ
นี่ก็เหมือนกันขวดใหญ่ก็คือ
ขวดใหญ่สวยมากเนี่ย
หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับก็จะมีทั้งขวดใหญ่แล้วก็ขวดเล็ก ไปด้วยนะ ก็ตอนนี้
อืม
เอาจริงๆผมก็เห็นแฟนคลับบางคนแล้วก็บางคนได้ซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น บางที่ก็
นี่ไง
มีขายแล้ว
เป็นแบบนี้ ซึ่งเราจะมาแจกวันนี้
เราจะมาแจกอันนี้กันนะฮะ
อันนี้ แต่ว่าอยากจะบอกก่อน
ว่า
นี่มีของเราป้าที่ที่แกะแล้วอะ
มีสิ
จะอยากให้อยากให้ดูก่อนว่าแบบ
มีสิมีสิ
ห้ามหมุนอะว่าต้องดึงตรงๆนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนเก็บอันนี้ก่อน เนี่ยอยู่แถวนี้แหละ
อยู่ไหนอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ มันอยู่แถวนี้นะ แต่ไม่เป็นไรบีเดี๋ยวเราค่อยแกะอันใหม่กันแล้ว
อ่ะงั้นแกะให้ดูเลยแล้วกันจากอันนี้นะ
แกะให้ดูเลย สดๆไปเลย
เพราะว่าไม่อยากให้แกะผิดเดี๋ยวเกลียวจะพัง ไม่ใช่ไหมเขาเรียกว่าเกลียวป่ะ
อ่า
อันเนี้ย
เดี๋ยวมันจะหกไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่มันจะพังมันจะมีมันจะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีสองแถบ นะคะก็คือกลิ่นคิมแล้วก็กลิ่นพี่หมากซึ่งถ้าจะใช้
ใช่นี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 ่เขาจะมีสติกเกอร์ แปะไว้ตรงนี้ครับ
ใช่
เขียนบอกว่าให้ดึง ดึงนะ
ดึงตรงๆ
ดึงตรงๆอย่าไปแบบหมุนเดี๋ยวเกลียวมันจะหลุดแล้วเดี๋ยวมันจะหกเอานะฮะเดี๋ยวจะหอมไปใหญ่ นะก็เนี่ยก็แกะสติกเกอร์ออกมาแกะตรงนี้ก่อน แล้วคุณก็ดึงปับ นี่
แล้วก็เป็นฉีดๆนะคะ
ได้แล้ว แล้วก็ฉีด
ฉีดๆไหนฉีดดิ
อืมนี่
อันนี้อยู่ไหน อืมเนี่ยหอมมากเลยอะ
หอมจริง หอมมาก หอมมาก
proudly to present มาก เพราะว่าเราสามารถฉีดด้วยกันพี่หมากก็เปรียบเสมือน ป่าใหญ่ๆ
จ้ะ
นะคะ
ป่าใหญ่ๆที่มีดอกไม้ อยู่ด้วยนะครับผม
ที่ไปด้วยกันได้เอ้ยพี่แพรเหรอ
พี่แพรเมื่อเช้าเผลอหมุนจ้าหกจ้านี่ไงคุณไม่อ่านอ่ะคุณไม่อ่าน
พี่แพร นั่นไง เขียนอยู่ว่าดึงนะจ๊ะ
เอ อ
ดึงนะจ๊ะ มา เรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่า
เฮ้ย พี่มะตูมเหรอพี่มะตูมเข้ามาเหรอสวัสดีจ้าพี่มะตูมไหนไหน
ไหน ไหนมาอีกแล้วเหรอ
พี่หมากคุยกับพี่มะตูมหน่อยมะตูมพี่มะตูมอยู่ไหนอะ
ไปทำไหนอะพี่มาตัวมาเอาใหม่
ไปแล้วมั้ง เนี่ยนี่ไงอยากให้หมากฉีดให้ฉีดน้ำหอมเหรอ
อยากให้ เออน้ำหอม
อ๋อ พี่ต้นมาแล้วพี่ต้น
พี่ตอน
เดี๋ยวนะฮะนี่คือพี่ต้นนะครับจะเป็นคนดูว่าใครที่ตอบเร็วที่สุดกับคำถาม
อ่ะเดี๋ยวบอกกติกาก่อนดิ
อ่าอ่าอ่า
เรายังไม่ได้บอกกติกาไปก็ได้แท้
แค่นั้นแม่
กติกา
กติกาของเรามีอยู่ว่า
กติกา เรามีคำถามทั้งหมดสี่คำถามนะคะของพี่หมากคือสองคำถามของคิมก็คือสองคำถาม
ครับ
ซึ่งถ้าใครตอบคำถามเร็วแล้วก็เป็นคนแรกก็รับไปเลย
อืม รับไปเลย
กลิ่นน้ำหอมเอ้ยรับไปเลย
นี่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  เอา
หนึ่งอัน
เขาเอาไว้ไหนอีกเนี่ยเอออยู่นี่
เยอะไปหมดเลย
เออเอานี่รับไปเลยนะฮะกล่องนี้นะครับ
ใช่แล้วเราจะส่งไปให้นะจ๊ะ
เราจะให้พี่ต้น ดี เอ็ม ไปหานะ
ค่ะ
โอเค
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมนะจ๊ะ
เตรียมพร้อม
คำถาม
เดี๋ยวจะอ่านไหม
ง่ายมากเลยอ่ะง่ายมาก
เอาแล้วนะ
คำถามมีอยู่ว่า ถ้าให้ผมเลือก ใส่รองเท้าผ้าใบ ผม จะใส่สีอะไรระหว่าง สีดำกับสีขาว ตอบครับ
ตอบ
เฮียบอยเฮียบอยก็มาเฮียบอยก็มา
บอยปกรณ์
อ่ะใครตอบคนแรกถูกคนแรกคุณรับไปเลยนะพี่ต้นแคปไว้เลยนะ ยังไม่มีใครตอบมานะฮะ อ่ามีคนตอบมาแล้วจ้า
ไอ้ไม่มาตอบแล้วอ่ะ
มีคนตอบมาแล้วจ้า อ้าวครูต้อยก็มาฮะพี่เชอรี่ก็มาฮะโอ้โหมากันหมดเลย
สวัสดีค่ะคุณต้อย
<laughs> อีนิดดำ
โอ๊ย
<laughs> สนิทกันจริงๆไหมเนี่ย
เออ
<laughs> โอ้โบโบบี้ โบบี้อ่ะช้าเราเราเราได้เรามีคนตอบถูกแล้วคนแรกนะพี่ต้นบอกแคปไว้นะฮะ
ได้แล้วพี่ต้นได้แล้ว โอเค พี่แพรว่าตอบด้วยได้ปะ
พี่แพรจะเอาอะไร
ไม่ใช่ อ่ะสนุกว่างแหละว่าง
เออ ว่างว่างว่าง อ่ะ คนที่ตอบถูกตอบไปแล้วนะครับผมเฉลยแล้วกันตอนนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
โอเค
สีดำไม่เคยใส่ครับผมใส่แต่สีขาวครับ <laughs> อ่ะ
เย้
อ่าโอเคคนที่ตอบถูกดีใจด้วยนะครับรับไปเลยครับผมอ่ะคำถามต่อไปเอาสลับของบีดีกว่า
คำถามต่อไปเลย ก่อนค่ะว่าโอเค เครื่องประดับ ที่คิมใส่ในชีวิตประจำวัน
อืม อย่ามาอย่ามาอ่าอ่า
หรือต่างๆนานา ไปก่อน
โอ้โห
คิมชอบใส่เครื่องประดับสีอะไร เป็นสีทองหรือสีเงิน ตอบค่ะ
อืม ตอบค่ะ ตอบค่ะตอบค่ะตอบค่ะ ฉีดแล้วสาวจะติดป่ะครับอ้นโหไม่ต้องโอ้
ใครอ่ะ
ไออ้นไออ้น
เรา
ติดกว่าเดิมอีกติดติดกว่าเดิมเยอะกว่าเดิม เอ้ยเอ้ยมีคนตอบแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยไม่ได้เออนี่ไงโอ๊ย
จริงปะเนี่ย
โอเคโอเค
คุณจะได้สิทธิ์นั้นไหม
ได้แหละ
กรีดรับของรางวัล
ไม่ไม่ยังไม่ได้ไม่ได้บอกว่าให้พี่นิด
อ้าว
พี่นิดข้ามไม่ให้พี่นิด
ขำขำ พี่นิดไม่ควรได้ไหมหรือยังไง
ไม่ได้พี่นิดไม่ได้
ได้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้ เว้น
เหรอใจร้ายกับพี่นิดอ่ะ
ใช่
พี่นิดมาเอาที่บ้านมา
ให้แฟนคลับสิ
พี่นิดมาเอาที่บ้านตอนนี้เลยมา
เออ
<laughs> นะ
อ่ะ
งั้นงั้นข้ามพี่นิดไปเดี๋ยวเราเราให้พี่นิดเอง
ไม่เมื่อกี้มีอยู่มีคนตอบอยู่
ใช่โอเคนะ
ตอบได้แล้วเนาะพี่ต้น ได้ไหม
พี่ต้นได้ไหมพี่ต้นแคปได้ป่ะ
<laughs> เอียงมากเลย
อย่างวะ ตอบถูกก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
โอเค
โอเคงั้นให้คิมแรปโชว์
เจ็บคอมากเลยยังไม่หายเลยเนี่ย
อืม
อ่ะ
อ่ะโอเคสองคำถามแล้วนะครับ
คำถาม จริงๆเราไม่ต้องพูดดังมากก็ได้นะ
เอาจริงเหรอ
ใช่
หูหนวก
โอเคมาแล้ว
อ่ะ
อยู่บนเวทีอยู่บนเวที
ได้จ้าโอเค อ่ะคำถามที่สาม
เอาเดี๋ยวดังๆหน่อยก็ได้
หรือว่าหรือว่าเราจะเว้นระยะคุยกันก่อนเว้นแบบ
เดี๋ยวเขาไม่ได้ยิน
คุยกันก่อนอยู่บ้านทำอะไรกันนะครับอย่างเงี้ย
อยู่บ้านทำอะไรกันคะ
อยู่บ้านทำอะไรกัน
มีอะไรอยากจะแนะนำเราไหมเราก็เบื่อแล้วเหมือนกัน <laughs> เราหมดแล้ว
เออใช่เบื่อมาก นอกจากจะสั่ง ไลน์ แมน อุ้ย นอกจากจะสั่งอาหารนะ
Delivery
Delivery ต่างๆนะครับผมพูดรวมๆแล้วกันเอ่อ Delivery อาหารต่างๆนอกจากเราจะทำกับข้าวเองแล้ว เล่นหมาเองแล้ว วันนี้น้องเพิ่งทำขนมปัง
ใช่
อร่อยด้วยจ้า
Thank you จ้า
ดูดีมากดูดีมากเอามาโชว์เอามาโชว์
ได้เหรอ
ไปโชว์ไป
แป๊บหนึ่ง
อ้วนค่ะแปลว่าอะไรอ้วน <laughs> พี่พี่ต้นบอกว่าทุกคนอย่าไดเรกมาติดสินบนฉันนะ
ทำไม อ๋อ
อ่าแล้วเจนซี่เจนซี่นี่โชว์ขนมปังก่อนอ่าฝีมือวันนี้นะครับน้องคิมกับอ่าพี่เจนของเรานะครับ
นี่ สีทองอลามสวยงามมากๆเลยจ้า เหมือนตูดเด็ก
หอมมากเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะกินกับแยมกับ
<laughs> พรุ่งนี้เช้าค่อยกิน ตอนคืนไม่ควรกินแป้งเยอะจบเพราะว่าอันเนี้ยไม่ได้ทำแบบเพื่อสุขภาพ
เนย ใช่
อันนี้ทำแบบอ้วนสุด <laughs> อ่ะจะมาด้วยไม่ได้หยุดเลยจะสู้ๆนะ
มาพี่พอลลี่อยากกินโอ้ยพอลลี่ไม่ได้เจอกันแล้วละครปิดกล้องไปแล้วว่ะ
โอ้พี่พอลลี่
เออคิดถึงนะ
พี่พอลลี่ บ้านอยู่ซอยเดียวกับเขาเลยนะ
ใช่ใช่อยู่ใกล้มาก
ไม่รู้ไม่รู้ย้ายไปหรือยังแต่ไม่เคยเจอกันเลย
ยังยังอ๋อนางเออนางซื้อบ้านใหม่ไง
อ๋อเหรอ
อ่าฮะ ขนมปังส่ง Delivery ไหมคะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกสูตร
ส่ง อืม <laughs> บอกสูตร
เอออะไรเมื่อ
เอาไง
อะไรเมื่อ
พี่เมอร์
นี่มามานี่มา
จะเข้ากล้องเหรอ
มาเลยมา
มามามาทักทายหน่อยมา
มาโชว์ตัวหน่อยมา
เออ
วิ่ง <laughs> วิ่งหนีเลย
หนีทำไม
ไม่ต้องเลยเราอะเชื้อราเลยเนี่ย เชื้อรานี่ไง
F อ่ะ
เชื้อรามา
เรามา เรามาคำถามต่อไปแล้วกันนะครับเตรียมตัวไว้ให้ดีครับคำถามนี้
คำถามต่อไปเลยไหม
มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของผมเลยล่ะคำถามนี้ พร้อมนะฮะ
เขียนว่าอะไรอ่านไม่ออกเลยเนี่ย
เกี่ยวกับอาหารครับ น้ำหอมก็ต้องมีลายเซ็นทั้งคู่ด้วยเด้อ อ่ะเดี๋ยวเราเซ็นให้ก็ได้เด้
อ่าโอเคโอเคได้ได้
อ ได้ได้ได้
อะไรนะ
ลืมกระติกสีชมพูไว้ที่บ้าน อ๋อวันนั้นนี่มากินข้าวเหนียวไง
เออเดี๋ยว อ๋อ นั่นไง
<laughs> อยู่ไหนแล้ววะ ละครพี่หมากใกล้ on air แล้วใช่ครับ
ใช
วัน่ที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับผม นะอ่ะมาถามแล้วกัน คำถามมีอยู่ว่า อันนี้คือน้ำหอมขวดที่สามนะครับคำถามมีอยู่ว่า ระหว่าง ส้มตำกับก๋วยเตี๋ยว ผมจะเลือกกินอะไร ดึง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 
ดึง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  มีซาวไหมวันหลังเราทำซาวไหมให้ดูน่าตื่นเต้นอะ ไม่หรอ
หาซื้อได้ที่ไหนคะ ส้มตำเหรอ
<laughs> มีคนตอบแล้ว
ไอ้ยา
มีคนตอบแล้ว
มีคนตอบแล้วจ้า คำตอบก็คือ ก๋วยเตี๋ยวครับ
ชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเรือ
เดี๋ยวเลือก
ชอบทุกอย่างที่เป็นเส้นน่ะ นะแต่มันก็แล้วแต่อารมณ์แหละบางวันก็อยากกินส้มตำแต่วันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยว
โอเค
<laughs> นะฮะ
โอเค ต่อเลยไหม
อ่ะต่อเลยมาคำถามข้อที่สี่กับน้ำหอมขวดที่สี่นะครับ
ต่อเลยนะของเขาเลยนะ เมื่อกี้เครื่องประดับตอนนี้เครื่องสำอางค่ะ
<laughs> กินสองอย่างตลอดพี่แท้ <laughs> เออ กินอย่างนิดอ่ะอ่ะต่อต่อ
โอเค เครื่องเอ้ยไม่ใช่เครื่องประดับไปแล้วเครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
ถ้าให้คิมเลือกหนึ่งชิ้นที่ขาดไม่ได้
อืม
หนึ่งลิปมันสองที่เขียนคิ้ว
อะไรที่น้องคิมขาดไม่ได้ลิปมันหรือว่าที่เขียนคิ้วครับตอบครับ
ตอบค่ะ เดิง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 
คอหาพี่ย่าหน่อยค่ะอืม
ขอหาพี่อาหน่อยงาน ตอนนี้แชร์วิธีออกกำลังกายกัน
ใช่แต่โอ้โหต่างคนต่างออกกำลังกายฟิตมากเลย
ตลอดเลย มีคนตอบแล้ว
นี่คือถ้าออกจากกักตัวนี่คือไปเจอกันนี่เป็นกล้ามด้วยกันอย่างนี้เลยนะ กล้ามอย่างนี้เลย
จ้า
อืม
แต่ตกเย็น
เบียร์ก็กินเหมือนเดิม เฮ้ยมีอ่ะตอบอย่าลืมอ่านเลยไง
ใช่ ไม่มีคนตอบแล้วบอกแล้ว
เอา ตอบแล้วด้วย
ใช่
ถูกแล้วด้วย
ถูกแล้วหมดแล้ว
น้ำหอม ขวดที่สี่ได้จากเราไปแล้วนะครับ
สี่ขวด
สี่ขวดกับสี่คำถามนะครับผมก็เดี๋ยว เอ่อถ้าใครตอบถูกใครตอบคนแรกนะครับพี่ต้นจะ direct ไปหาเนาะ
อือฮึไปขอที่อยู่
ถูกไหมก็ ถามที่อยู่โอ้โอ้ทุกเมื่อ
จะหลับเหรอลูก
โอ้โอ้โอ้
มานี่มาพี่เมอร์มา
พี่มามาโชว์ตัวหน่อยมา
มาโชว์ตัวหน่อยมาเร็วมานี่มา ไม่ต้องเดินหนีจะไม้
อ่า
ตันตันตัน
แดนมาแล้วใครอ่ะเมื่อใครอ่ะ
ตัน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  วิใครอะ
ฮะ ใครอ่ะ ฮะเฮ้ยมียุงด้วยมียุงบนหัวเราด้วย ตบเลยนี่ไง
ยุงเป็นโควิดป่ะ
ไม่เป็น อยากให้พี่หมากกับพี่คิงแสดงหนังด้วยกันค่ะโห
อืมหนังเลยเหรอคะ
หนังหรือว่าละคร อยากเหมือนกันหมดแล้วอดเล่นเลยโอ้นะปุ๋ย
เอาปะโท
นะปุ๋ยไม่ขอจวงวันเนี้ยถือไปให้จวงอยู่วันเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวเอาไปให้นะปุ๋ย
อย่าลืมนะคะทุกคนถ้าใครได้รับน้ำหอมเราอย่าอย่าหมุนนะจ๊ะไม่ทำเหมือนพี่แพนนะจ๊ะไม่เอานะจ๊ะ
จ้า <laughs> ฮะ
ดึงนะดึง
ครับ กลิ่นกลิ่นที่เราเลือกเราบอกไปแล้วนะครับเราภูมิใจมากที่เราได้เลือกกลิ่นนี้ออกมานะ
ใช่ไหมครับ
เลือกกันอยู่นานเลยมัมมา
บ๊ายบาย
มัมมา มัมมา
พี่ว่าเขินอายค่ะ
พี่เมื่อง่วงนอนจ้าตอบไม่ทันพี่ส้มโห
เป็นส้ม
อ่ะเราพูดถึงราคากันหน่อยไหม
เออใช่ยังไม่ได้แจ้งราคาเลย
ราคานะครับนี่เลยก็เขาเรียกว่าอะไรขวดเล็กสุดนะฮะ
ถ้าขายถ้าขายในเซเว่น
ขายในเซเว่นนะครับขวดเล็กสุดนะครับผม
นี่ไง มีใบปลิวอยู่ไหน
ใช่ใช่อยู่นี่อยู่นี่ใบปลิว
ใบปลิว
ขวดนี้นะครับขายอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทเอง ในเซเว่นเก้าสิบเก้าบาทได้สองกลิ่นเลยนะ
อืม เยี่ยม
เนี่ยสมมุติว่าสมมุติว่าใครแบบ แอบชอบใครแอบรักใครนะซื้อนี้ไปเป็นของขวัญ
เออ
นะ
ก็ฉีดด้วยกันได้
น่ารักจะตายเออจริงน่ารักมาก
ใช่ ฉีดน้ำหอมอยู่บ้านอะนะคราวเนี้ย
จริง
อืมอยู่บ้านก็ต้องหอมนะจ๊ะ
ใช่ ไม่อาบน้ำก็ฉีดไปเถอะนะ
ใช่ จะได้ไม่รู้ว่าเราเหม็น
<laughs> อ่าขวดเล็กสุดเก้าสิบเก้าบาทนะครับสำหรับขวดเอ่อกลาง ไซส์กลางนะครับสามสิบ
สามสิบ
มิลลิลิตร นะครับผมหกร้อยเก้าสิบบาท
จ้า
ก็อย่างที่บอกไปก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถมก็คือแถมอันแถมอันเล็กนะ
ใช่เพราะว่าเอาเป็นเมนหลักว่าเราชอบกินไหน
ครับผม
อืม
และขวดใหญ่สุดนะครับเอาให้คุ้มไปเลยนะฮะ ขวดใหญ่สุดหนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทครับ อืม จริงๆเลือกรูปพวกนี้ รูปพวกนี้เราก็อยากจะบอกว่า รูปหน้าปกเนี่ย เราก็อยากจะบอกว่าเราก็เลือกเองนะ ใช่
อืมเราเลือกเองหมดเลย
เราเลือกเอง
ส
ใชี่ อ่ะ โอเคมีอะไรจะคุยกับทุกคนอีกไหมจ๊ะ
สวยดูดีอะ ฮะ ถูก อยากได้เมอร์ด้วยค่ะ นี่หนึ่ง อยากได้เมอร์เหรอครับ
มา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 
นี่
พี่เฮกมามา โอ้มามามานี่มามานี่มาอ่ะมามา
มากิสโมมาเร็วมาเร็วกิสโมมา มาออกทีวีหน่อยเร็วเอ้ยมาออกทีวี
มาออกทีวีหน่อยมาออกสื่อหน่อยจ้ะ
ออกสื่อ
มาออกสื่อหน่อยจ้ะ เอาล่ะ ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหล
ไฮไฮ
ไฮไฮไฮ
พี่เมียไม่อยู่วันนี้เนาะ พี่เมียไปบิน
ใช่ งั้นกลับมาคืนนี้ละ
อืม
คุยต่อคุยต่อเสียดายตอบไม่ทันโอ้เสียดายเหมือนกันเนาะจริงๆหืม
ไม่จริงๆแล้วมีอีกที่จะมาแจกแต่ว่าจะเป็นวันไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
อ่ะใช่เดี๋ยวต้องมี
ไม่แจกวันนี้หมด
เดี๋ยวต้องมีอีก
อืม
นะ
เดี๋ยวต้องไปเล่นเกมเดี๋ยวค่อยคิดเกมก่อน
ทำ ใช่เมื่อกี้ก็นั่งคิดกัน <laughs> จะถามอะไรดี นะ
ใช่ เอาวันนั้นเอาเกมยากๆกว่านี้หน่อย
เออใช่ใช่ใช่ อ่า
เมื่องง
เออทำอะไรผมเอาผมมาทำอะไรเนี่ยหืม อืมอืม
อืม จริง
อืม
คืออะไรครับ ยังไงครับ
อ่ะเมื่อไหร่จะทำช่อง YouTube คะ เนี่ยผมบอกแล้วให้ถ่ายให้เนี่ยทำขนมปงขนมปังให้ถ่ายไว้ไม่ถ่าย
ก็วันนี้เลือกว่าจะถ่ายวิดีโอหรือจะไลฟ์วันนี้ก็เลยไลฟ์
ไม่ถ่าย ออนไลน์เอา
พอไลฟ์ไปไลฟ์มาแบตหมด
อืม อืม
เพราะว่าวันนี้ออกกำลังกายกับ The Gang แล้วก็วิดีโอคอลไงแบตเลยหมดเร็ว
อ๋อ อ๋อเออดีนะดีนะก็คอหากันแก้เหงาเนาะ
ใช
นานๆทีอย่าอย่าคอทุกวันก็ได้นะ
่ <laughs>
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเบื่อกันไปก่อนดีแล้วให้คิดถึงกันบ้าง
เพื่อนเยอะ
อืมเยอะมาก ไม่รู้จะโทรหาใครเลย
อืม พี่คิมตัดผมอะไรนะ
อ่ะ ตัดผมสั่งช่างว่าไงคะ
นี่มุกเหรอ
ไม่ก็สั่งช่างบอกว่าเอาทรงอะไรคะอย่างเงี้ย เวลาไปตัด
แล้วแต่อะ แล้วแต่ให้พี่ก้องตัดอะ ส่วนใหญ่จะตัดผมเสียออก
อืม
ไม่ค่อยได้ตัดส่งอะไร
วันนี้พี่หมากไปทำอะไรมาคะ พี่ไปเรียกว่าเอ่อคุยงานแล้วกันนะ
อืม
พี่ไปคุยงานมาจ้ะ ก็เลยอดอยู่ทำขนมปังแต่กลับมาทันชิมนะจ๊ะ
<laughs> ใช่
มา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 
เมื่องงพี่เมื่องง
น้องหมาดูงงมากเลยค่ะอืมเอาฉันมาทำอะไรเนี่ย
ตัวพี่เมื่ออยู่หน้าจอแล้วดูใหญ่มากเลยดิ
มันใหญ่นะ
จริงเหรอ
มันฮัสกี้หรือเปล่าอืม
มันตัวอะไรเนี่ย
อืม
มันตัวอะไรอ่ะ
หมา
เดี๋ยวเราพาเด็กๆไปเดินก่อน ไปไหม ไปเดินไหม
ไปนะ ไปเปล่า
ไปปะ
เย็ก
ไปไหม
ว้าวว้าว
มาเร็ว
ว้าว
ร้องโชว์คนอื่นเร็ว
ไหนไหนคุยสิคุยสิไหนไหนไหนคุยไปเปล่า
คุยแล้วไปไหมไปไปเดินไป
ไปเปล่าพี่เอ็ก
ไป
ฮะ
ไป
ไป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  ไปเปล่า
ไปไหม ไปเดินไป
ไปเลยไหม อ้า พี่เฮกไปเปล่า ไปไป ฮะฮะ
ไป
ฮะ
เนี่ย
ไหนคุยก่อนคุยไหน
พร้อมมาก นะ
ไหน
ว่าไงนะ
ไหนไหน ไปไหม
เออ
เก่งมากเก่งไปจ้ะไปจ้ะ
อ้าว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 
อ้าวอ้าวไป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 โอเคโอเคโอ้ยโอ้ย
โอเค พาเด็กๆไปเดินก่อน
โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาดูไลฟ์เรานะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ รู้จักแล้วก็ได้เห็นผลิตภัณฑ์นะครับผม แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ใช้มีความสุขกับมัน
ใช
นะ
่ เพราะว่ามันหอมมากจริงๆแหละ
ใช่ครับเอาล่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
นี่รายการอะไรหรอ
รายการอะไรนะ
ขอโทษ
นั่นน่ะสิ รายการอะไรดีอะ
ไลฟ์คู่บ่อยๆนะ ได้ เดี๋ยวก็คงเห็นหน้ากันบ่อยๆ
รายการ
ตอนนี้คือนักแสดงไม่มีอะไรทำก็ไลฟ์กันทั้งวันเลย
เห็นกันไลฟ์กันเยอะแยะไปหมดเลย
อย่างเช่น คุณคุณมะตูมเขาก็ไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนเลยจ้ะ
ใช่จ้ะเอ้าพี่
พี่พุดเดิ้ลเหรอ social distancing เขาไม่ให้ใกล้กันน่ะ
วาย
เว้นคนหนึ่ง
<laughs> ใช่ ไกลอยู่ไกลกันไม่ได้จ้ะ
แอบเห็นนะ เมื่อวานคุณไลฟ์อ่ะ
อะไรอ่ะพี่พูดเหรอ
ใช่พี่พุด เออ
โอเคโอเค
ทุกคนไลฟ์หมด
โอเค
โอเคไปแล้วนะคะ
เฮกปะ
ไป
ไปปะ
เราไปเลยกันไป
อ่ะอ่ะโอเคโอเคลูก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 เรียกแล้วครับ
ไปแล้ว บ๊ายบาย
จ้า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 โอเคบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ
เอาจ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าไป